กราบสวัสดีครับผมวันนี้ก็อยู่กับผมเช่นเคยนะครับช่องไพรัชพากินพาเที่ยววัตถุมงคล Travel นะครับ วันนี้นะครับมีวัตถุมงคลของหลวงปู่มหาศิลาสิริจันโทนะครับ รุ่นอายุวัฒนมงคล78นะครับวันนี้เป็นรูปหล่อนะครับมาเปิดแบ่งปันนะครับพี่ๆนะท่านใดสนใจก็ทักเข้ามาได้นะครับตามเบอร์โทรนะครับด้านหน้านะครับผมก็นะครับเดี๋ยวเราไปดูใบรายการการสร้างกันเลยครับ นี่ครับผม เป็นรายการการสร้างนะครับ รูปหล่อขนาด5นิ้วนะครับสร้าง999องค์นะครับรูปหล่อขนาด 3.5 เซนติเมตรนะครับสร้าง 4,999 องค์นะครับเนื้อทองคำนะครับ 1.5 สร้าง5องค์นะครับเนื้อเงินกรรมการขนาด 1.5 นะครับสร้าง45องค์นะครับ รูปหล่อเนื้อเงินขนาด 1.5 นะครับสร้าง199องค์นะครับ รูปหล่อเนื้อชนวนนะครับขนาด 1.5 นะครับสร้าง 9,999 องค์นะครับ ก็เดี๋ยวเราไปดูองค์จริงกันเลยครับ ผมให้ดูนะครับองค์แรกนะครับเป็นขนาดขึ้นคอนะครับขนาด 1.5 นะครับ เดี๋ยวผมให้ดูนะครับ นี่เป็นขนาด 1.5 นะครับผม ครับเป็นรูปหลวงปู่นะครับ เป็นเนื้อชนวนนะครับด้านหลังนะครับ เป็นขนาด 1.5 สำหรับขึ้นคอนะครับ ด้านล่างเป็นก้นตันนะครับ เดี๋ยวผมลงกล้องให้ดูนะครับ นี่ครับ สวยงามนะครับ ด้านหลังนะครับ องค์ต่อไปนะครับผม เป็นเนื้อเงินนะครับเดี๋ยวผมให้ดูเลย ผมมีอยู่1เหรียญนะครับ1องค์นะครับผม นี่ครับเป็นเนื้อเงิน เนื้อเงินนะครับสร้าง199องค์นะครับ ที่ผมกล่าวไปด้านต้นนะครับ นี่ครับ สวยงามนะครับผม เดี๋ยวผมลงกล้องให้ดูนะครับ สร้างน้อยนะครับสำหรับเนื้อเงินนะครับผม เนื้อต่อไปนะครับเป็นขนาด 3.5 นะครับ นี่ครับ ขนาด 3.5 นะครับผมสร้าง 4,999 องค์นะครับ ด้านข้างนะครับ ด้านหลัง เป็นพระบูชานะครับ ขนาดตั้งหน้ารถ ใต้ฐานนะครับ อุดมวลสารนะครับ ฝังตะกรุดนะครับผม มวลสารที่ทางหลวงปู่มอบให้นะครับ เป็นรุ่นแรกนะครับของธรรมอุทยานนะครับ ครับสวยงามนะครับสำหรับตั้งหน้ารถนะครับ ก็ขนาด 5 นิ้วนะครับ เป็นขนาดบูชานะครับ ถ้าใครสนใจก็ทักเข้ามาได้นะครับผม ก็วันนี้นะครับก็ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้นะครับ ถ้าผมพูดผิดพลาดประการใดนะครับ ก็ขอกราบอภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับสำหรับวันนี้ก็ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ